ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด เก้า กับ สี่ เจาะ เก้าศูนย์ เก้าสาม เน้น เก้าสอง เก้าเจ็ด เจาะ สี่ศูนย์ สี่สาม เน้น สี่หนึ่ง และ สี่ห้า ชุด สาม ตัว หกเก้าสี่ แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน เจ็ดสอง เจ็ดหกสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ